สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่อง บิวตี้ ชาแนล ด้วยค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ มาแบบ ป้อนข้าวพรละพี่น้องเอ้ย เที่ยงแล้วป้อนข้าวเพิ่นก่อน คาเจียนใส่แต่อันนี้แม่พี่น้องอย่าด่ามาเด้อ ก็แปลว่าป้อนข้าวมันไหลบ่ลงนะพี่น้องเราก็ต้องเอาอันนี้ดันลง เพราะว่า มันอันนี้เนาะมันก็บ่ได้เหนืดคักปานใดเด้แต่ว่ามันหั้งไหลบ่ลงข้อยก็ยังงึดอยู่ ไคแน่แต่เป็นน้ำไหลลึดๆลงโลด ลงง่ายคัก แต่ว่าเป็นอันนี้มันไหลลงยากเราต้องดันลงเอา
วิธีป้อนครับมันหนืดครับอยู่โรงพยาบาลก็หนืดอยู่เฮาเฮ็ดเองมันก็หนืดอยู่
มัน ขนาดบ่หนืดแรงเด้นี่ส่ำกันแล้วกับอยู่โรงพยาบาลนี่ส่ำโรงพยาบาลก็ส่ำนี้คือกัน แต่ว่ามันไหลบ่ลง อันนี้ก็เราก็รองคอเพิ่นขึ้นได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราบ่มีเตียงมันก็รองขึ้นได้ส่ำนี้แหละส่ำที่อันนี้ได้
มื้อนี้ฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องป้อนข้าว
ป้อนเขาแล้วก็สิพลิกโตเลาอีก
มาเบิ่งวิธีการป้อนข้าวน้องบิวตี้ นี่ครับก็
ดันบ่ลง
ดันจน กล้ามแขนขึ้นพุ่นเด้บ่ธรรมดาพุ่นเด้จนมีกล้ามพุ่นเด้เดี๋ยวนี้ ดันซุมื้อหลายมื้อละ3เทื่อคันบ่ดันก็บ่ลงครับคือจั่งซ้ำเอาหยังอุดรูไว้นี่แหล้ว ถอดออกก็ยาก กินลำบากครับเนี่ยครับคนป่วยเนาะ เนี่ยครับใส่เขาเอิ้นหยังก็
สลิง
สลิงบ่แม่นที่เจ้าถือนะ
เหลือก
เหยือกจั่งซี้ครับมันจั่งป้อนง่ายเพราะคันเราใส่หยังก็ ใส่เทถุงเทมันนั่นสิ เทยากเนาะ
ใส่ถุงมันเทยากเหี่ยอีกบ่ได้กินอีก คันสิเฮ็ดจั่งซี้แหมพี่น้องมันบ่ไหลเด้อนี่เฮ็ดจั่งซี้ บ่ไหลนี่ยังอยู่จอรอคือเก่าอยู่ ยืนอยู่เบิดมื้อก็บ่ไหลก็บ่เบิด มันต้องดันเอา ดันจนกล้ามขึ้น
ครับ ใส่แล้วก็ต้องล้างตลอดแม่นบ่นี่ล้าง
ล้าง บ่ล้างบ่ได้
เฮ็ดหยังทุกอย่างครับแม้กระทั่งอั่นเสื้อผ้าเราต้องซักไปตลอดเพราะว่า
มันก็ต้องซักอยู่แล้วเสื้อผ้า
หนึ่งเราก็บ่ได้หลาย เสื้อผ้ามันก็มีสองตัวสามตัวเนาะก็ต้องซักตากซักตากอยู่แล้ว บรรยากาศก็เปิดประตูจั่งซี้นะครับนี่
หน้าต่าง
ประตูหน้าต่างนั่นล่ะ
เป็นหยังคือมักเอิ้นประตู
ประตูหน้าต่างนั่นล่ะ
ประตูกับประตูพู้นตั่วนี่เขาเอิ้นหน้าต่าง คือมา สับสนนำเนาะฮึ อิหยังเว้าเรื่อง เว้าว่าประตูแต่ว่าไปชี้ใส่หน้าต่าง ประตูก็ส่วนประตูตั่ว
ร้อนเด้พี่น้องมื้อนี้ร้อนอยู่เดะ นะ มื้อเช้านี่ไปไสมาเนี่ยบอกเพิ่นฟังหน่อย
ไปโลตัสไปซื้อหม้อหุงข้าว
ได้หม้อหุงข้าว
ลืมฮอดโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยว่าสิไปถ่ายคลิปว่าซั่น สร้างลืมลางเทื่อแท้บุแต่เก่าสิบ่ลืมโทรศัพท์เดะ แล้วว่าไปไวๆไปฮอดโลตัสว่าสิไปหาโทรศัพท์โง่เง่ถิ่มไว้เรือนโอ้ยเนาะกลับมาวางอยู่ข้างเตียงพ่อเขารออยู่ สร้างบ่เหียนำทางเลยเนาะอื้อ ปกติสิบ่ขาดบ่ได้เลยเดะโทรศัพท์นี่เป็นหยังคือลืมบุ
หมุนบ่มันแน่นแม่นบ่นี่ เบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดผิดเหลี่ยมก็บ่ได้แตกแม่นบ่
แตก
แตกดีเป็นคือหยังนี่
เฮ็ดแรงก็บ่ได้
เบิ่งกล้ามแขนขึ้นขนาดเป็นผู้หญิง
งับไว้ก่อนพี่น้อง <laughs> ลมสิเข้ากลุ่มถอดอันนี้ก่อน
มันใส่กำลังหลายครับกับการมันก็เลยแบบว่า เส้นเลือดก็เลย บานผู้ชายล่ะบาดนี้พู้นน่ะ ประมาณใส่สักอันสลิงนี่กันป้อนเทื่อหนึ่งนี่ประมาณ7-8อยู่บ่
บ่รู้บ่ได้นับรู้แต่ว่า400 400 cc ml บ่ได้นับสลิงจักเทื่อ
นะครับ บาดนี้ ยามก่อนสิใส่ก็ต้องมันก็ต้องอั่นหนีบไปก่อนแม่นบ่
แม่นกันลมเข้าเดี๋ยวลมเข้าท้อง
เพราะว่าลมมันจะเข้าท้องเราพี่น้อง
ลมเข้าท้องเดี๋ยวท้องเราสิอืด
คันเราบ่พับไว้พับสายยางไว้มันก็สิแบบว่า ลมมันสิเข้าท้องนะ
ลมเข้าท้องสิเฮ็ดให้ท้องเราอืด
ท้องอืดท้องเฟ้อไปซั้นแหล้ว
ย่อยยากอีก เบิดแล้ว
ครับป้อนข้าวแล้วก็จะป้อนยา
เดี๋ยวสุดท้ายก็สิป้อนยา
อัปเดตอาการเพิ่นพุ่นน่ะเป็นจั่งใดมื้อนี้ปกติคือเก่าบ่สำหรับเจ้าเจ้าว่าบ่ คิดว่าคือเก่าบ่ หรือเป็นจั่งใด
จักก็ส่ำซุมื้อ แต่ว่านับมื้อเลาแฮ่งจ่อยลง
จ่อยลงเนาะ
แต่ขนาดคนกินข้าวแท้ๆก็ยังจ่อยเนาะซั่วสิอันนี้ซั่วคนสินอนอยู่จั่งซี้
อืม
แต่ขนาดหมู่เรากินข้าวบักหลายหนึ่งยังจ่อยก็มี
คือสิกินบ่รู้สึกเนาะเนาะ
ก็บ่รู้สึกแล้ว
กินเข้าไปนี่พี่น้อง กินทางสายยางเนาะบางคนบ่รู้เมื่อกินเข้าไป
มันบ่ได้ลิ้มรสเนาะแต่ขนาดคนหูเมื่อกินนางสายยาง
อืม
<laughs> ก็จะกินลงไปจั่งใดฮอดท้องเพราะสายอันนี้มันเขาเจ้าพยาบาลเพิ่นยัดฮอดท้องเนาะบ่ฮอดกระเพาะ
ฮอดท้องอยู่แล้วคันบ่ฮอดท้องมัน คือว่าล่ะเนาะมันจำเป็นเนาะบางเทื่อก็ได้ แนวมัน ต้องกินทางนี้อยู่แล้วนะ มื้อเช้านี่ว่าจะไปเอา ว่าจะไปถ่ายคลิปไปโลตัสไปซื้อน่ะพี่น้องหม้อหุงข้าว ได้หม้อหุงข้าวมาหม้อหนึ่ง <laughs> กับอันพวกอัน น้ำยาล้างอัน นี่แหละครับอุปกรณ์ของเราเนี่ยนะ กับอิหยังก็กับพวก นี่ครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ได้มาเมื่อเช้านี้ราคาก็บ่แพงปานใดกับเฮาพอใช้เฮานะครับเพราะว่าเอาไว้ถ้าหุงกินหุง ต้มข้าวให้เราซื่อนะ นี่ก็ประมาณเกือบ300เนาะแม่นเนาะ ประมาณราคาถูกๆเฮานะ อันนี้ก็ได้พวกอันนี้ครับ อัน น้ำยาถูพื้นบ้านเพราะว่ามันก็ต้องถูซุมื้อครับนี่ ถูพื้นบ้าน อันนี้ก็หลักๆก็ ของใช้เฮาเนาะ นี่ เดี๋ยวยาสระหัว ยาสระหัวอันนี้ น้ำยาล้างขวดนมของนิดหน่อยพี่น้องเพราะว่าเอามาล้างพวกอันนี่แหละพวกเครื่องที่เราใส่นี่แหละมันจึงสะอาดนะ สะอาดอันนี้ก็ซอส <laughs> นี่ก็ซื้อไปซื้อซ้ำนี่แหละมื้อนี้ บ่ได้ซื้อหยังกับไก่ครับไก่มาไว้เฮ็ดแนวกินให้เรา แพมเพิร์สกะ เพิ่นมาบริจาคกะ ห่อใหญ่นี่ของ อันนี้ของอันรองปลัดแน่นอนเนาะ ที่เพิ่นมามื้อนั้น กับแม่ยุ้ยบ่
แม่ยุ้ยบอกว่าแม่ยุ้ยเอาเขามาให้3ห่อห่อใหญ่ๆกับทิชชู่3แพ็ค แพ็คใหญ่ แล้วขอบคุณแม่ยุ้ยด้วยค่ะกับทุกคนที่ส่งของฝากของมาให้หรือว่าเขามาเยี่ยมแล้วก็ โอนเงินก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง
แพมเพิร์สเราก็เก็บไว้ในห้องนะเพราะว่ามันอยู่ข้างหน้าหกบก
<laughs> พื้นที่หน่อยแล้วว่างไว้ก็เต็ม
กับอันแพม เพิร์สกับเช็ดชูเนาะ หลักๆที่ใส่
ทิชชู่เปียกอู้น่ะเรื่องทิชชู่เปียกบอกว่าอะไรก็ได้ ว่าอยู่
อันนี้ป้อนยาแล้วแม่นบ่นี่
ป้อนแล้วป้อน
ป้อนยาก็เติมน้ำเข้าไปให้เพิ่นนำครับกินน้ำทีละ2หลอด ประมาณนี้นะ น้ำสำคัญก็ต้องกินดูๆครับ ว่าคนเรามันขาดน้ำบ่ได้นะพี่น้อง น้ำขาดหยังขาดได้แต่ว่าขาดน้ำนี่ขาดบ่ได้ เพิ่นก็กินปกติของเราดอกหมอเพิ่นว่าพยายามให้กินปกติคนปกติเนาะ
กินน้ำต้องเฮาก็ซ้ำว่าเฮาหิวน้ำ
เฮาอยากให้เรากินยามใดแบบว่าเฮาคิดพ้อยามใดนะให้เรากินโลดนะ
ซ้ำเฮาหิวน้ำยามใดเฮาก็กินยามนั้นแหละ
ก็ประมาณชั่วโมง
เพื่ อยามระบบขับถ่ายเราเหี่ยว
2 ชั่วโมงเทื่อนึงให้กินน้ำก็ได้ครับก็พอดีพอดีเนาะ
เพราะว่าเหี่ยวเราจังสิบ่อันนี้
มื้อละ4เที่ยว5เที่ยวประมาณนั้นน้ำมันสำคัญต่อร่างกายอยู่แล้วบาดเหงื่อเราแตกออกบัดนี้เหงื่อ น้ำเนาะจากร่างกายเรา มันออกครับออกมาเรื่อยๆนะ เราต้องกินตลอด
เมืองตา
อันนี้ผมก็บ่สามารถสิได้ถ่ายเพิ่นให้เพิ่นเห็นได้คักนะครับว่า มันอาจจะเป็นภาพที่มันบ่ค่อยดีปานใดเนาะ
ก็ถ่ายได้อยู่ผู้อื่นเพิ่นก็ถ่ายอยู่
ก็เอาส่ำนี้ก่อนนี่
ก็แพนๆให้เห็นหน่อยๆเอาก็ได้
นี่ครับอันมือมันก็จะประมาณ นี่ มันก็จ่อยครับจ่อย
แต่ว่าข้างนี้บ่ติ่งมือเรายังบ่ยุบส่ำข้างนี้เลย ข้างนี้เราติ่งมือเรายุบเฉย
ตัวใดตัว
มึงติล่ะนี่ เห็นบ่มึงติล่ะนี่คือปกติมือเราได้นี่
แม่น
ข้างเราบ่ติ่งนี่ยังบ่ยุบเด้ข้างนี้เราติ่งเราคือยุบเอา
ยุบเพราะหยังรู้อยู่ว่าเราใส่นั่นหลายตอนนี้
บ่นี่มือเราก็เป็นคือกันตอนนั้นมันโพงจังซี่มันคือจังมันบวมขึ้นแล้วมันก็ยุบลงไปจังซี่เลย
แม่นบ่ นี่ขาพี่น้องขามันก็นี่มันมีแผลอยู่นี่นะ แผลมันก็พุดพองขึ้นมาเรื่อยๆนี่
กระดูก เป็นคนกระดูกใหญ่หัวเข่าปูโลโปกอยู่พี่น้องมึงติล่ะ
แม่น
กระดูกใหญ่ กระดูกก็ใหญ่คนกับผู้สูง
เท้า ก็ประมาณนี้ว่าเพิ่น นี่เนาะเพิ่นยันเตียงเนาะเพิ่นก็เป็นประมาณนี้
ยังเตียงแต่เยอะสูง
นี่ อันนี้ก็
ขายาวหลาย
อันรองปลัดเพิ่นเอามาให้เพิ่นมาอัน ช่วยเหลือนะเบื้องต้น ทั้งน้ำทั้งอันปลากระป๋องนะครับเนาะ ครับก็เก็บไปล้าง
ก่อนแล้วก็ไปล้างก่อนพี่น้อง
นมให้เรากินแล้วแม่นบ่
มาแล้วหาวัง4 โมง ดูดขึ้นมามันก็เราก็ย่อยไปแล้ว
นี่ครับสิพา
คันพยาบาลเพิ่นสอนว่า
อันนี้ก็จะ
คันดูดขึ้นมาคันอาหารมันเหลือเกิน50นั่นก็คือบ่ต้องป้อนแล้ว
นี่ก็จะห้องกันเก็บของที่มันอยู่บ้านรกๆนะครับมันก็สิรกแน่นะว่ายังบ่ได้เฮ็ดหยัง <laughs> มันก็เก็บได้ส่ำนี้ครับอันชั่วคราวนี้อันนี้นะครับที่เพิ่นเอามาบริจาคอันของแม่ยุ้ยเนาะ แม่ยุ้ยเพิ่นเอามาให้เมื่อวานนี่ ผมก็บ่ได้อยู่นำเพราะว่าผมก็ไป ธุระในเมืองนะ ก็สิประมาณนี้ขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ ก็สิได้ใช้อยู่โดนโดนเติบอยู่ดอกครับประมาณ2 เดือน3 เดือนอยู่ดอกครับ ห้องนี้เป็นห้องเพิ่นนี่เป็นห้องนอนเพิ่นตั้งแต่ ที่เพิ่นนอนที่เพิ่นนั่นอยู่ประจำนะเพิ่นก็นอนห้องนี้แหละ พ่อเพิ่นนอนห้องนี้ แล้วก็ ช่วงหลังแล้วก็ไป ตัดยางซอย พี่น้องอยู่ใกล้ๆบ้านและอยู่นานะครับ ได้อยู่ได้ประมาณ เดือน2 เดือนเท่าใดละแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุนี่แหละครับตามเห็น บรรยากาศแต่ละมื้อคือเก่าครับร้อนครับ ร้อน ร้อน อาจสิถ่ายได้บ่โดนนะครับ หลังบ้านก็จะเป็นจั่งซี้ครับ บ้านๆเราเนี่ยครับ เบิ่งวิธีล้างขวดนมของเพิ่น
สลิงสลิง
เอาสลิงบ่ นี่ครับ
อย่าด่ามาเด้อพี่น้องว่าว่างใส่พื้นก็ได้ อันนี้บ่ทันล้าง
<laughs> บ่ทันล้างโอ้ก็บ่ได้ใส่เกิบมา น้ำก็บ่ค่อยอยากออกเลยพี่น้อง อ่างเราก็ใช้อ่างไว้จั่งซี้นะ เป็นแต่กี้เพิ่นก็เฮ็ดมาจั่งซี้เนาะ ก็ต้องใช้จั่งซี้แหล้ว เป็นน้ำประปา ของหมู่บ้านครับเพิ่นก็เปิดเป็นเวลาบางเทื่อมันก็บ่ทันฮอดเราว่าเราอยู่สุดหมู่แม่นบ่ สุดหมู่ รายละเอียดก็มีบ่หลายก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้ฟังใหม่ อีกมื้อหน้าอัปเดตอาการเพิ่นไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศที่แต่ละมื้อเราเฮ็ดจั่งซี้นะแม่นบ่
เฮ็ดซุมื้อ
แต่ละมื้อเราเฮ็ดจั่งซี้ เอาฝากติดตามท้ายสุดสุดท้ายนะให้เพิ่นแหน่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บิวตี้ ชาแนล ได้ด้วยค่ะพี่น้อง เพื่อสิได้เปิดสร้างรายได้ได้กับผู้ติดตามก็หลายแล้วก็คือว่าอันนี้ได้แล้วส่วนหนึ่งก็คือยังแต่เวลานั่นล่ะพี่น้อง
อืม
โอ้ยหมากันเลยออกไปแม่ ตี บ่เห็นบ่เห็นหยังออกไป ด่ามาว่าข่อยตีมาซะแล้วเนาะ
<laughs> เอา
ย่างลูๆเขามาเจอเลยนี่กะเท่านั้นล่ะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อ
กด Subscribe นำแม่นบ่
แม่นกด Subscribe กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของน้องบิวตี้เนาะค่ะเนาะกะขอจบคลิปซ้ำนี้นะคะพี่น้องมื้อหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ